สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ผมจะมาอธิบายให้ทุกๆท่านทราบครับว่า จุดเริ่มต้นของกิจการโทรทัศน์ในประเทศไทยเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ เอ๊ะ เรามีโทรทัศน์ดูกันตั้งแต่เมื่อไหร่ กิจการโทรทัศน์ของไทยมีมานานกว่า ห้าสิบเก้า ปี เริ่มตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ตอนนั้นเป็นระบบขาวดำอยู่เลยครับ เปลี่ยนแปลงเป็นระบบสีครั้งแรกในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ นี่เองครับ การรับส่งสัญญาณโทรทัศน์ก็เป็นแบบระบบอนาล็อก ที่เราคุ้นเคยนั่นเองครับ แต่ระบบอนาล็อกถือว่าเป็นทรัพยากรคลื่นความถี่วิทยุที่มีอยู่จำกัด ยังขาดประสิทธิภาพครับ ทำให้มีข้อจำกัดในการเพิ่มช่องรายการและให้บริการด้วย อดใจรออีกนิดเดียวนะครับ ในโอกาสต่อไปผมจะมาอธิบายนะครับว่า ทีวีดิจิตอลเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่ อย่าลืมติดตามรู้เรื่องสื่อในครั้งหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ